คุณดีท็อกเลือดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เลือดเป็นของเหลวชนิดหนึ่งในร่างกาย ประกอบด้วย น้ำเลือด เกล็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว ร่างกายเรามีเลือดอยู่ประมาณ 5 ลิตร หรือคิดเทียบเท่ากับน้ำหนักตัวเท่ากับ7% ถึง 8% ของน้ำหนักตัว เลือดมีความสำคัญกับร่างกายมาก ถ้าเลือดไม่ดี เส้นเลือดอุดตัน ไขมันในเส้นเลือดมาก ก็จะนำโรคร้ายมากมายมาสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ไมเกรนความดัน รวมถึงฝ้ากระผิวพรรณที่เสื่อมโทรม และเราอาจต้องหมดเงินเป็นจำนวนมากในการรักษา หรือหากรักษาก็ใช่ว่าจะหายได้ 100% ฉะนั้นเราควรดูแลเลือดให้ดี เพราะหากเลือดดี สุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วย จะดีไหม ถ้าวันนี้มีนวัตกรรมอาหารเสริมชนิดหนึ่ง ที่สามารถดีท็อกเลือด ดูแลเลือดได้อย่างตรงจุด เพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายเราสมบูรณ์ ที่สำคัญออกฤทธิ์เห็นผลภายใน 5 นาที ขอย้ำค่ะ ว่าเพียงแค่ 5 นาที คุณจะรู้สึกถึงการทำงานของอาหารเสริมนี้ทันที เมื่อทานแล้วอาจจะเกิดอาการแดงและร้อนตามร่างกาย นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังขับสารพิษออกมา และจุดที่มีสารพิษตกค้างนั้น อาจเกิดอาการคันเล็กน้อยได้ อาการต่างๆจะเกิดขึ้นแตกต่างกันเฉพาะบุคคล และจะหายไปภายใน 30 นาที พร้อมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อาหารเสริมที่กล่าวมานี้มีชื่อว่าโคเรียเพียว โคเรียเพียวเป็นนวัตกรรมอาหารเสริมระดับสากลโลก ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ มีการการันตีคุณภาพ โดยได้รับทั้ง KFDA GMP Samsung Insurance ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยา จากประเทศอเมริกา ประเทศไทย กัมพูชา และประเทศลาว รวมถึงได้รับการจดลิขสิทธิ์การค้าในประเทศไทย ลิขสิทธิ์การค้าในประเทศจีนอีกด้วย ส่วนผสมหลักสำคัญของอาหารเสริมโคเรียเพียวนี้ คือแบล็คราสเบอร์รี่ ผลไม้อันทรงคุณค่าจากประเทศเกาหลี หรือที่เรียกว่าบ็อกบุนจา ผลไม้ชนิดนี้ขึ้นชื่ออยู่ในตำราโบราณสืบทอดมากว่า 1,000 ปีของชาวเกาหลี และได้รับการบันทึกจากองค์การยูเนสโก ขึ้นทะเบียนให้เป็นผลไม้ที่มีความมหัศจรรย์ที่สุดของโลก และมีผลวิจัยอีกว่าเบอร์รี่สายพันธุ์นี้ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด ซึ่งอนุมูลอิสระเป็นส่วนสำคัญที่ทำลายภูมิคุ้มกันและเซลล์ต่างๆในร่างกาย โคเรเพียวยังมีวิตามินที่สามารถละลายได้ทั้งในน้ำและไขมัน ทั้งวิตามิน A K E และวิตามิน B ครบทุกตัว ผลลัพธ์หลังการทานคือ เลือด เส้นเลือด หลอดเลือดของคุณจะสะอาดมากยิ่งขึ้น ระบบไหลเวียนดีขึ้น สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยคุณสมบัติที่ครบถ้วนเช่นนี้ ต้องว้าวกันเลยทีเดียว จึงเป็นฉายาที่มาของผลิตภัณฑ์นี้ว่า โคริเพียว เม็ดเดียวคือคำตอบ วิธีทานโคริเพียว โคริเพียวมาในรูปแบบของเม็ดฟู สามารถละลายในน้ำได้เอง นวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ สำหรับผู้เริ่มทานและร่างกายปกติ ให้หักทานครึ่งเม็ด โดยใส่ลงในน้ำครึ่งแก้ว โคโรเพียวจะมีรสชาติของเลมอน และกลิ่นหอมของเบอร์รี่ อร่อย ทานง่าย ปัจจุบันมีผู้ทานโคโรเพียวหลากหลายประเทศทั่วโลกมากกว่า 100,000 คน ขยายตลาดไปมากกว่า 8 ประเทศ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่าลองทาน ภายใน1กล่องคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพ ผิวพรรณและใบหน้าของคุณจะกลับมาอ่อนเยาว์ ด้วยนวัตกรรมดูแลเลือด ที่จะทำให้เลือดของคุณกลับมาสะอาดอีกครั้ง